เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร 41 ปีหน้าเด็กเหมือนนางเอกใหม่ ถูกติงผอมเกินจนซีโครงโผล่ ภาพล่าสุด เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร อายุ 41 ปีหน้าเด็กเหมือนนางเอกใหม่ ทำเอาไอจีแตกหนักมากเมื่อตัวแม่เจนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ออกมาปล่อยภาพขยี้ใจหนุ่มๆ โดยงานนี้ได้มีโอกาสเจอสาวเจนี่เลยไม่พลาดเจาะไมค์ไถ่ถาม เดี๋ยวจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ค่ะแต่ยังบอกไม่ได้ก็กำลังจะมีโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะฝากติดตามด้วยนะครับโปรเจกต์เกี่ยวกับชุดชั้นในกับแบรนด์ดังใช่ไหม คือยังตอบไม่ได้แต่ว่าจะได้เจอกับพี่ๆสื่อมวลชนแน่นอน เราต้องค่อนข้างฟิตหุ่น และเตรียมตัวเยอะค่ะเพราะว่ามันไม่แค่ในประเทศไทยเรียกว่าเป็นงานอีก step หนึ่งเลย ส่วนแฟนๆชม fierce มากมันก็ fierce จริงๆค่ะอีกไม่เกิน 2 เดือนหน้าจะได้ทราบกันคือยังให้ข้อมูลอะไรเยอะไม่ได้และเจนี่ก็ไม่อยากให้คำมั่นสัญญาเอาเป็นว่าฝากติดตามละกันค่ะ ส่วนตัวภูมิใจกับรูปร่างใหม่คือเจนี่รักในการดูแลตัวเองเจนี่อยากจะดู healthy อยากสุขภาพแข็งแรงและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับสาวๆหลายคน คือบางคนอาจจะมองว่าเจนี่กินน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วเจนี่คุมอาหาร 80% ออกกำลังกาย 20% ประมาณนี้ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องงานเจนี่บอกว่าปีนี้เธอตั้งใจว่าจะดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิมอยากจะแข่งกับใจตัวเอง จริงๆผู้หญิงไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเองว่าจะดูแลตัวเองได้มากขนาดไหนอาหารการกินรูปร่าง mindset จิตใจและสุขภาพร่างกายด้วย ในเรื่องของการดูแลตัวเองเจนี่บอกว่าตอนนี้พอใจกับรูปร่างที่เป็นอยู่เจนเป็นคนรักในตัวเองอยากแข็งแรงมีสุขภาพที่ดีแล้วอยากเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆหลายๆคน อยากให้สุขภาพแข็งแรงคนอาจจะพูดว่าเจนี่กินน้อยหรืออาหารนกอะไรก็แล้วแต่เป็นบางวันเจนก็กินข้าวเหมือนกันเธอบอกพลางหัวเราะ สำหรับงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 53 ปีสถานีโทรทัศน์ไทย ทีวีสีช่อง 3 Blue It Festival 53 ปีดีต่อใจนั้นเจนี่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลสีม่วงบอกว่ารู้สึกมั่นใจในทีมมาก แต่เจนี่ไม่อยากพูดเยอะเนอะด้วยความที่พี่แอนแอนทองประสมผู้จัดการทีมสีเหลืองเป็นรุ่นพี่การที่เจนี่จะพูดบลัฟพี่แอนทองเดี๋ยวจะหาว่าเราปีนเกลียวไปวัดกันที่สนามค่ะบอกพลางหัวเราะ สามีหวงไหมขนาดนี้วัยเยอะแล้ววัยประมาณหนึ่งแล้วก็เต็มที่ค่ะเขาไม่ได้คอมเมนต์เรื่องอะไรเป็นพิเศษใช่ไหมค่ะจริงๆเราก็มีลูกแล้วเนอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่า ส่วนเรื่องมีลูกคนที่สองยังพักก่อนค่ะถามว่ากังวลอะไรโหมันไม่ได้กลับมาง่ายๆณอายุ 41 การที่เจนจะกลับมาหุ่นแบบนี้แล้วเราต้องเลี้ยงลูกเอง ไม่ได้มีพี่เลี้ยงไม่ได้มีใครช่วยมันยากมากกระบวนการในระหว่างที่มีลูกกว่า 3-4 ปีมันเหนื่อยจริงๆค่ะแค่หนึ่งคนเท่านั้นเจนเป็นคนเด็ดขาดไม่เอาแล้วเจนเป็นคนถ้าไม่คือไม่ค่ะ